สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องกิ่งพามาอัปเดตสต็อก รถเก๋งอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันแถมราคาดีเรทผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 6,000 นะคะ ใครหารถสวยๆไว้ใช้ช่วงเทศกาลหยุดยาวที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ โทรหาน้องกิ่งเลยค่ะที่เบอร์ 0820726152 นะคะ น้องกิ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 เผื่อใครอยากจะมีรถสวยๆคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งานเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคลิปนี้ เพราะเรามาอัปเดตในกลุ่มของรถอีโก้คาร์คนที่มีรายได้นะคะอยู่ที่ 12,000 บาทขึ้นไป อยากได้รถนะ ไม่น้อยปีใหม่ๆ ไว้ใช้เนี่ยแนะนำเลยนะคะ เรามีให้เลือกหลายรุ่น เดี๋ยวพาชมกันที่คันแรกนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2 High นี่คือรุ่นท็อปเลยนะ เครื่อง 1,200 เหมือนกันนะคะ เป็นรถที่หาได้ยากแล้วนะตอนนี้นะคะ และเป็นตัวท็อปตัวไฮด้วยนะ เครื่อง 1,200 เบนซินค่ะ สีแดงเดิมโรงงานนะ ติดฟิล์มให้แล้ว คิ้วกันสาดมีพร้อมค่ะ หูกระจกเป็นสีดำปรับออโต้ ราคา 399,000 บาท ปี 2020 นะ ไมล์ใช้งานแค่ 83,000 กิโลค่ะ คุณพี่ขาคันนี้แฮชแบ็ก5ประตูด้วย ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงประมาณ ถ้าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ประมาณ 6,000 กว่านะ ปี 2020 ไมล์หลักหมื่น สีเดิมโรงงานเลยนะคะนะ วันนี้ขออภัยไม่ได้เปิดภายในให้ดูนะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องกิ่งได้เลยค่ะที่เบอร์ 082 072 6152 นะ เพราะว่าน้องกิ่งจะมีรายละเอียดข้อมูลของรูปรถแต่ละคันไว้อยู่ แต่ถ้าใครอยากจะได้ที่ปีใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ต้องคันนี้เลยนะ สีเทาแลมโบนะคะ สวยมากโฉม Hammerhead นี่คือตัวรุ่นใหม่โฉมใหม่เลยนะคะ แล้วสีนี้มีคันเดียวในร้านอีกด้วยนะ เป็นรุ่น ใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ เขาเรียกว่าเป็นโฉม Hammerhead กับตัว Yaris 1.2 Smart ปี 2023 ไมล์40,000 กว่า ราคา 459,000 นะคันนี้ ชอบสีแดงชอบสีเทาแลมโบนะ เลือกได้เลย แต่ถ้าอยากประหยัดงบอยากได้ในเรื่องของชุดแต่งนะคะ ก็นี่เลยสีเทาดำนะ มีให้เลือกหลายสีหลายแบบมากๆเลยนะคะ มาที่เพชรยนต์ที่เดียวจบเลย มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบันและอยู่ประจำที่นี่นะคะ มาที่เดียว ดูรถจัดไฟแนนซ์พร้อมรับรถรอได้เลย กับคันสีเทาดำนี้นะคะ 1.2e นะ ราคาอยู่ที่ 329,000 ปี 2018 รถน่าใช้นะคันนี้ประหยัดน้ำมันมากสำหรับ Toyota Yaris ทำไมเราถึงมี Yaris สต็อกเยอะขนาดนี้นะคะ คุณพี่ขาเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ เพราะเป็นรถมือเดียวนะคะ ส่วนใหญ่เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะ แล้วเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้น ทั้งความประหยัดทั้งดีไซน์ที่สวยเท่นะคะ และแถมที่เป็นรถในกลุ่มที่งบค่อนข้างที่จะจำกัดนะอยากได้ปีใหม่ไมล์น้อยก็ต้องแนะนำเลยสำหรับคันสีเทานะคะ เทาฟ้าคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะเพิ่งมาเลยยังไม่ได้เอาไปล้าง แต่ว่าน้องกิ่งเอามาจอดเติมโซนไว้ให้มันเต็มเฉยๆนะคะอันนี้สีเทานะสีเทาฟ้านะคะพี่สีสวยมาก ถ้าสำหรับรุ่นนี้จะเป็น 1.2 ตัวยาริสเอทีฟนะคะโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าใหม่ ราคา 419,000 ปี 2022 ไมล์ 60,000 เฉลี่ยการใช้งานต่อปีปีละ 20,000 โลนะคะ 1.2 สปอร์ตนะคันนี้นะให้ดูสีใกล้ๆ สีสวยมากนะคะ แล้วหูกระจกจะเป็นสีดำนะ ใส่คิ้วกันสาดของเดิมโรงงานมาให้ด้วย ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ค่ะคันนี้รายได้ 14,000 15,000นะมาจัดได้เลย หรือถ้าใครอยากจบสดในงบไม่เกิน 300,000 แนะนำเลยค่ะ คันนี้นี่คือรุ่นท็อปนะ ยาริส 1.2 G นะคะ 1.2G ปี 14.16 ผ่านการตรวจสภาพรถจาก Inspection มาแล้วคันนี้ เลขไมล์ 163,000 กิโลนะ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท สีบรอนซ์เงินสีเดิมนะคะ คันนี้สีเดิมนะ รถปี 14.16 บอกได้เลยว่าสวยมาก เป็นรุ่นท็อปด้วยปุ่ม push start นะคะ ภายในใหม่กริบเลยนะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาน้องกิ่งค่ะ หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านก็ได้ 9โมงเช้าถึง 6โมงเย็นเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ 46 กรุงเทพ ส่วนพี่ๆ คนไหนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องกิ่งมีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษให้นะ อยากได้รถสวยๆ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ ส่งไฟแนนซ์เซ็นตรงให้ถึงบ้านเลยนะทำอาชีพอะไรแจ้งน้องกิ่งมาได้ น้องกิ่งมีไฟแนนซ์รองรับหลายที่มีรองรับหลายคนนะวิ่งตรงวิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศเลยนะคะ และยังมีรถสไลด์ส่งตรงให้ถึงบ้านด้วยนะพี่นะ ถ้าสนใจเนี่ยที่เดียวจบเลยนะคะ ครบทุกองค์ประกอบนะสำหรับ Vios เราก็มีเยอะนะคะ Vios สต็อกเยอะมาก มีทั้งตัวโฉมเก่าและโฉมใหม่เลยนะ 1.5 นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 รถปลดระวางหน่วยงานนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์เลยนะมือเดียวประวัติศูนย์เลย ราคาเริ่มต้น 300,000 ต้นๆ ถึง 300,000 ปลายนะ อยู่ที่รุ่นปีและเลขไมล์ แต่บอกเลยว่าถ้าใครหา Vios อยู่ที่เพชรยนต์เรามีให้เลือกครบทุกสี สีดำ สีน้ำตาล สีเทา สีขาว หรือสีบรอนซ์เงิน ถ้าสำหรับสีบรอนซ์เงินเนี่ยมีให้เลือกหลายคันมากนะ 20-30 คันได้ แต่ถ้าเป็นสีเฉพาะรุ่นแบบนี้นะคะ สีดำสีขาวเนี่ยอาจจะมีน้อยหน่อยนะ ก็รีบมาเลือกรีบมาตัดสินใจกันได้เลย นอกจากรถกลุ่มแบรนด์หลักนะคะ อย่างของ Toyota Yaris แล้วก็ Vios ที่น้องกิ่งพาไปชมเนี่ย เราก็ยังมีหลายหลายแบรนด์นะคะ ให้พี่ๆได้เลือกชมกันอย่างนิสสันอเมร่านะก็ยังมีทั้งโฉมเก่าและโฉมใหม่เข้ามา รุ่นท็อปตัวรองท็อปในงบที่จำกัดเนี่ยแจ้งน้องกิ่งมาได้นะเนี่ยอย่างคันนี้นะคะ 1.0V ปี 2024 เลยนะคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่แค่ประมาณ 7-8 พันเอง และสวยมากกล้อง 360 องศา 1.0V Turbo นะคะ เป็นรุ่นเทอร์โบนะ แต่ที่ชอบคือปี 2024 ไมล์30,000 นะคะคันนี้ สนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลย แต่ถ้าสนใจในเรื่องของรุ่นอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ น้องกิ่งมีมาด้า2 คันนี้เป็นรุ่นท็อป 1.3 SP นะ 1.3 SP สีขาวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปเบาะปรับไฟฟ้า และสเปคนี้มีคันเดียวในร้านด้วยนะคะ ราคา 459,000 บาท 1.3 1.3 SP ตัวสปอร์ตนะคะ ปี 23 ไมล์ 13,000 เท่านั้น 459,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน 8,000 ค่ะ นะสำหรับ Mazda 2 ประมาณนี้ละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถติดต่อหาน้องกิ่งได้เลย ที่เบอร์ 0820726152 นะคะ ร้านเราอยู่ที่สุวินทวงศ์46 นะ มีรถให้เลือกดูในหลายรุ่นหลายคันเลย นอกจากจะเป็นรถเก๋งที่น้องกิ่งพาชมในวันนี้นะคะ เรายังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะ ขอพี่ๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ที่น้องกิ่งแจ้งไปเนี่ย add ไลน์มาได้เลยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ